อุ้ยข้างหน้าได้อันนี้มังกร
ไหนลูก
เทพเจ้ามังกร
เฮ้ยนั่นไงกูได้แล้วอะ
เย้ สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกูดเก็ตแกะกล่องเฉพาะกิจ เย้
วันนี้เรามีอะไรมาแกะคะ
มีดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลขนมอะไรลูก
ไม่รู้ไม่รู้จัก
โอเดนย่าอีกแล้ว แต่อันนี้เราไปซื้อมา
แกะไปแล้ว
จ้ะ ดึงได้เลยลูก แต่อันนี้เราไปซื้อที่เป็นเขาเป็นสต็อกมาเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาแกะ
เป็นของการ์ดการ์ตูนเรื่องอะไร
ของ เดี๋ยวเรามาแกะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนลูกดราก้อนบอลมันเป็นสต็อกที่เขาค้างเอาไว้ซื้อค้างเอาไว้ป้าซื้อมาใน
นี่ เดี๋ยวเราค่อย
Shopee จริงๆแล้วมันซองละเท่าไหร่20 บาทใช่ป่ะที่เราเคยซื้ออะ
ใช่ เดี๋ยววางเรียงไว้ตรงนี้ก่อน
แต่ว่าอันเนี้ ยป้าซื้อมาเกินซองละ20 กว่าบาท เพราะว่าเขาซื้อมาแล้วเขาก็เอามาขายต่างหากเข้าใจป่ะลูก มันก็เลยราคาแพงเริ่มจาก3ซองนี้ก่อนกูแกะ3ซองนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยแกะ
โชว์ให้ดูหน่อยว่าเป็นรูปอะไร
นี่ตัวอย่าง
อ๋อ แต่ละซองหน้าปกมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
ก็มี 3 อันเนาะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นโกคูเบจิต้า หมายเลข17กับ18อ่ะเริ่มแกะเลยค่ะ ว่าเราจะได้อะไรนะ
แม่เลยขอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยกันนะคะ
3ซองที่เขาแถมมาให้กูด
สองอันเลยใช่ไหมคะ
ร้านเขาบอกว่าเขาแถมมาให้ให้เรามาลุ้นแกะ
ทำไมมันอันเล็กกว่าเดิมอ่ะ
ใจดี
เอ้ยกูชอบ
ได้ตัวอะไรโชว์
สองอันนี้มากเลยอ่ะกูชอบกูขอนะ
ได้รูปอะไรอ่ะ
มังกร
ไหน แล้วด้านหลังเป็นอะไรลูก
ก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
ด้านหลัง อ๋อ ด้านหลังเป็นแบบการ์ด
กูอยากได้สองอันนี้กูรู้จัก
อันนี้คือเทพเจ้ามังกร
ถือว่ารู้จักนะโอเคให้นะโอเค
โชว์ก่อนลูกโชว์ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้หมายเลข18เหรอ
ใช่
หรือหมายเลข17ขอดูหน่อยที่เป็นผู้หญิงผมดำๆอ๋อ หมายเลข17อันนี้หมายเลข 17นะคะ
ขอนะ
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบการ์ดเนาะเขาก็จะบอกว่า
ใช่
มีการ์ดอะไรบ้างเนาะ ส่วนด้านหลังอีกทีหนึ่งก็จะเป็นรูป มังกร โอเค คุณแกะซองต่อไปได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเอากองมาตรงนี้ก่อนค่อย
ซองที่2อันนี้คือเขาแถมมาให้นะ เรายังไม่ได้แกะในขนมนะ
กูอยากได้อันนี้อุ้ยได้ซ้ำอ่ะ
ไม่ใช่รูปด้านหลัง ด้านหลังจะเหมือนกันหมด ด้านหลังเป็นรูปเทพเจ้ามังกร แต่ว่าด้านหน้าก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ นี่ได้อะไร ได้โกเทนกับหมายเลข20โชว์เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ กูขอได้ไหมกูรู้จักอันนี้
รู้จักใช่ไหม
กูขอ ทุกอันเลยนะเนี่ย
โอ้ยเอาหมดเลยเหรอ
เอาก็กูรู้จักมังกร
คราวที่แล้วได้เซนเซย่าก็จะเอาอีก
ก็กูรู้จักมังกรเทพแล้วก็
รู้จักจากไหนจากป๊อปของปาปาใช่ป่ะ
เออ
ปามีป๊อปเทพเจ้ามังกรนะ อันนี้ได้อะไรลูกซองที่3
อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
เปิดให้ดูหน่อย โอ้ได้ฟรีเซอร์ ตัวนี้ชื่อฟรีเซอร์ลูกฟรีเซอร์ในร่างที่แบบว่า
หมายเลข
เหมือนจะตายไปแล้วนะแต่ว่าฟรีเซอร์ก็ฟื้นกลับมาแล้วก็มาซ่อมแซมตัวเอง
ก็ยังไม่ตาย
<laughs> ก็เลยเป็นร่างนี้
หมดแล้วเดี๋ยวเรามาแกะขนมกันเลย
ทีนี้เราเป็นแกะเป็นซองใหญ่เราซื้อเป็นแพ็ค8ห่อ8ถุงใช่ไหมคะ
ใช่มาแกะขนมกันเลย
ซึ่งในถ้าเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะมีการ์ดวิบวับ ที่มัน วับวับวับเล่นกับแสงได้
อยู่ไหน
มันจะอยู่ในนี้เขาบอกถ้าเราซื้อยกแพ็คอย่างเงี้ยเราจะได้
มาเดี๋ยวเริ่มแกะกันเลย
ดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่า
เริ่มไม่ไหวแล้ว
<laughs> มีทั้งหมด8 ห่อด้วยกัน
เทออกมาเลย
เตรียมมาเลย
นี่นะคะ
ดึงออกมา
เดี๋ยวเราจะมาแกะค่ะ
ค่อยดึงดีๆก็ค่อยแกะหนูต้องแกะอันนี้ออกก่อนลูกกระดาษกาวที่อยู่ด้านข้าง
อ๋อปกติ
นี่เราดึงออกมาแล้วใช่ไหมมีทั้งหมด8ซองนะครับ8ห่อดูนี่
เขาบอกว่าในนี้จะมี
แต่ ละอันก็จะ
การวิบวับอยู่
อะไรนะลูก
ไม่รู้อันไหนมันมีอยู่หนึ่งอันเอามันมีการวิบวับอยู่หนึ่งอัน
เหรอ กูคิดว่าเป็นซองไหนเรามาเดากันเล่นๆดีกว่า กูคิดว่าเป็นซองไหน จอมมารบูใช่ไหมกูคิดว่าจอมมารบูส่วนป๊าป๊าเดาว่าเป็น
ป้าไหน
เจ้าเซลล์แล้วกัน งั้นสองซองนี้เก็บไว้ทีหลัง
ฮะ
แล้วกูแกะซองอื่น
ป้าไม่เลือกอันนี้เลยเหรอ
ฮะ กูเริ่มเลยค่ะแกะซองอื่นก่อนเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้เหมือนกันป้าไม่เลือกกัน
ป๊าเลือกเซลล์กูเลือกจอมมารบู กูแกะเลยดูดิว่าอันนี้จะได้อะไร
ปิดไฟไหมคะ เดี๋ยวต้องให้เราจะ
เอามาโชว์ก่อนลูกเอามาโชว์ก่อน
ก็จะ
ไหนคะได้2ใบมีตัวอะไรมั่ง มาโชว์ค่ะ
ข้างหลัง อุ้ยข้างหน้าเลยอันนี้มังกร
ไหนลูก
เทพเจ้ามังกร
เฮ้ยนั่นไงกูได้แล้วอะ
เย้
เห็นป่ะ
เห็นไหม
กูลองส่องกระแสงดิที่พระเจ้ามังกรส่องกระแสง
ไหนแสงไหน
นี่ส่องกับไฟตรงนี้ก็ได้เนี่ยส่องหน้ากล้องเนี่ย เห็นไหมมันสะท้อนแสงเห็นไหม
เห็น
เอ้ยแกะมาก็ได้เลยซองแรก
จะเก่งปะล่ะ
และนี่คือหมายเลข 19
เก่งปะล่ะ
เก่งมากไหนขอดู
ได้ เทพเจ้ามังกร
หน่อย นี่เทพเจ้ามังกรนะครับอันนี้คือการ์ด
วิบวับปลาปีปีอุ้ย
อันนี้มันเขาเรียกว่าการ์ดหายากนะครับ
สวยหายยังมาเลยค่ะ
เอ้ยวับวับวับสวยงามมากอ่ะ
ถ้ามีอยู่สองอันเราก็โชคดีนะ
มันน่าจะมีแค่อันเดียว
เอาลืมโชว์ต่อ
อ่ะแกะเลยค่ะ อันนั้นมันเป็นรวมร่างโกเทนกับทั้ง รวมร่างฟิวชั่นกัน
เก่งมากเลยอะเมื่อกี้เปิดมาปุ๊บก็ได้วิบวับปั๊บ
และนี้จะได้อะไรคะ โชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
Oh no
โอ
พี่บายกราเซีย
้ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่หมายเลข16กับพ่อของฟรีเซอร์
จำได้นะ โยนทิ้งก่อนโยนทิ้งก่อน
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่อันต่อไปนี่
เอาไปเลย
ตัวนี้คือ พ่อของฟรีเซอร์นั่นเอง
วิบปับวิรับปักลับปิกี้ปักลบปักลับปิกี้
คิงโค แล้วก็ อันนี้ที่กูได้นะครับ
กูดีใจมากที่ได้ให้พระเจ้ามังกรมาหนึ่งชุด
หมายเลข 16ครับตัวนี้
ปาก
ซองต่อไปได้อะไรคะ
เย้ วายนานแล้วครับสมาคาที่ปลาดุกของเตยทุกคนอาจจะรู้จัก
ได้อะไรอ่ะ อ้าวเลยซ้ำอ่ะโอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
เซ็งเลยได้หมายเลข
ทุกคนอาจจะรู้จักวายตายแล้วครับสมาคาที่ปลาดุกของเตย
นี่ไง ได้ซ้ำมาลูก
ไหนอะอ้าว
หมายเลข19ซ้ำ
มันก็มีอันซ้ำอยู่อันหนึ่งอะ
อันนี้อะไรเนี่ยเป็นการ์ดต้นแบบอันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วนี่โอเดงย่าเนี่ย
ทุกคนอาจจะรู้จัก วายตายแล้วครับสับปะครับที่ปลาดุกของเตย
การ์ดซ้ำอะ ใช่ไหม นี่ไงสองอันนี้การ์ดซ้ำอ๋อไม่ซ้ำลูกไม่ซ้ำการ์ดไม่ซ้ำค่ะ
วายตายแล้วครับสับปะครับที่ปลาดุกของเตยฮัลโหลคิตตี้นะมาโบเดนะมาโบเด
อันนี้ไม่ซ้ำกันนะคะ โอเคแกะต่อเลยค่ะ
ป้า
ให้อะไรเนี่ย
ได้เทพเจ้ามาก่อนไม่ใช่
ไหนลูกขอป้าดูหน่อย
ได้
อ้าวซ้ำอีกแล้วว่ะใช่ไหม
อันนี
ซ้ำไหมอันนี้ซ้ำไหม
้
อ๋ออันนี้ไม่ซ้ำการ์ดรวมไม่ซ้ำแต่หมายเลข 16 ซ้ำ
แต่สามเนี่ย แต่มันซ้ำ
อันนี้ซ้ำ อ๋อคนละตัวเดียวกันแต่คนละไพ่คนละลายลูกเห็นไหม
อ๋อ
คนละลายแต่ว่าตัวเดียวกันอันนี้
เขาเหมือนเขาจะต่อยกันเลยอะ
เรียกว่าไม่ซ้ำถือว่าไม่ซ้ำค่ะ
ป้ากล้องส่องมาแป๊บหนึ่งได้ไหม
ทำไมคะ
ขอเวลา
ทำอะไรคะ
กล้องส่องมาแป๊บหนึ่ง
ค่ะสอบมาแล้วค่ะ
ขอ พิวไปแล้วพิวไปแล้ว
โอ้ยแกะซองอื่นต่อ
กูจะมาหัวเล่นอะไร
แล้ว
บ้า
โอ้โหแกะเบาๆเดี๋ยวการ์ดพ้าขาดหมดเลย
ให้ขาดไปเลย ของฟ้าไม่ใช่ของ
อันนั้นอะไรอะลูก
เด็กชาย
โอ้อันนี้ไม่ซ้ำลูก
โยนทิ้งไปเลยโยนทิ้งถังขยะไปเลย
อ่ะต่อไป
ปาก ให้การฟ้าขาดไปเลยมันไม่ขาดเห็นไหมเนี่ย
อ่ะเปิดโชว์หน่อยได้ใคร
ปานี้ก็จะ
ไม่ใครอ่ะซ้ำอีกแล้ววะเนี่ย
วายตายแล้วครับจากปากคาที่ปลาดุกของเตย
มองไม่เห็นลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ้าวฟรีเซอร์ ร่างซ้ำเหรอ อันนี้โกคูไม่ซ้ำอันนี้โกคูไม่ซ้ำแต่ฟรีเซอร์เหมือนจะซ้ำนะลูก
วายตาละครับสับปะคาที่ปลาดุกของ กูจะฟัง
เนี่ยอันเนี้ย ซ้ำมีฟรีเซอร์
ว้า ตายแล้วครับสักปะครับที่ปลาดุกของตาย
อันนั้นได้อะไร
ได้จ้ะ
อ้าวซ้ำอีกแล้วว่ะโอ้โหซ้ำจังเลยเนี่ย อันนี้หยำฉา
อย่าไปช้า
โอ้โหหยำฉาเวอร์ชันผมสั้น จริงๆหยำฉาตัวนี้ไว้ผมยาวลูก
กูภูมิใจตัวนี้มาก
และตอนนี้เขาตัดผมสั้น
กูขอ
อ้าวอันนี้การ์ดใครที่แกะเมื่อกี้การ์ดปับการ์ดกู๊ดนี่ใช่ป่ะกูได้หยำฉากับโกคูร่างซ้ำ
ใช่ กูอยากได้อันนี้กูแกะ
กันนี้ นี่ซองต่อไปซองสุดท้ายเป็นซองของป๊าละ ดูที่ว่าป๊าจะได้ตัวอะไร
ไว้ตายแล้วครับจากปากครับที่ปลาดุก
อ้าวใครเนี่ย เบจิต้า ไม่ซ้ำนะครับ
ทุกคนค่ะ
เป็นไงมั่งแกะมามีทั้งซ้ำและไม่ซ้ำ
ใช่ ขอเก็บไป ทุกอันนี้เป็นของกูหมด
โอ้ยเอาคนเดียวหมดเลยเหรอ
ใช่
โอเค แกะโชว์เรียบร้อยเนาะ คราวหน้ากูจะมาแกะอะไรอีกก็คอยติดตามใช่ไหมคะ
อยากได้อันนี้
วัน
ขอได้ไหม
นี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ปาโกขออันนี้ได้ไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องโปกูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย